มาแล้วพระเอกของเราวันนี้ โอ้ เจ็ดทาแลนด์พร้อมพี่น้อง ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคย Koon Hunter ครับ วันนี้อ่าเดินทางไป หมายแรกครับหมายแรกน้ำหมานยังไม่ใส่ ผู้กองครับ ดูเขาใส่ชุดมา <laughs> เดินทางมาไกลครับ มาหมายใกล้บ้านเหมือนเดิมครับ กำลังจะเข้าหมาย เดี๋ยวไปเช็คดูน้ำ คนนี้ใครอ่ะเนี่ยฮะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ หาในวิ่งนะครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว เข้าหมายกันเลย
น้ำคนน้ำกิน
ครับ ก็เอา
โอ้
ใส่แมสก่อนครับ
ยน้ำใส
ครับก็ มาถึงกันแล้วครับหมาย
หอยเยอะแยะ
เนี่ยคนนี้อ่า
เก็บเลยหอยอ่ะเยอะแยะ
คนนี้ปวดมากครับใส่ชุดมาแต่บ้านครับ
อื
อืม
ม
อะไรกันนักกันหนา
คุณเนี่ยผมไว้ใจคุณได้เลยนะ แต่งมาเข้ามาก็
<laughs>
แน่นอนจริงเลยคุณฮันเตอร์เนี่ย
สภาพหมายครับ
ดูดูดูปลาดูปลาหนู
น้ำขึ้นเยอะเลยครับเป็นป่าไมยราบครับหมายนี้
ปลาเยอะแยะ ว่าต้องมียิง
เดี๋ยว ยังไงมาติดตามรับชมบรรยากาศใต้น้ำสวยๆครับ Koon Hunter ครับ ลุยกันเลยครับพี่น้อง ว้า มาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้ ย ยอดยอด
โอ้ท่านผู้ชม มาแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยสุดยอด <laughs> โอ้ยสายเดียวกันหมดเลยครับเพื่อนๆสายเดียวกันหมดเลย โอ้ โหสุดยอดครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว บ่นอะไรแถวนี้ท่านผู้ชม
ปลาทำไมไม่ยิงคุณ Koon Hunter
ดูผลงานเขาครับพี่น้อง โอ้ กันนักกันหนา <laughs> ยิงทำไมเยอะแยะ
โอ้ยมี
ติดปืนใหม่เนี่ย
skin ด้วยครับ
ต้องมี skin ไม่ได้
เอ๊ะ โอ้เลยครับให้อาหาร เมื่อกลางวันครับเฝ้ารถให้ด้วย โอ้ สุดครับคนนี้ ความหมานครับ กดไลค์ให้ได้ กดไลค์กดไลค์ มาแล้วพระเอกของเราวันนี้ โอ้เจ็ดทาแลนด์พร้อมพี่น้อง
ปลาเนี่ยทำไมไม่ยิงอ่ะ โอ้ย เนี่ยปลาเนี่ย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  ปลาบ่อปลา เอ๊ เยอะแยะ ยิงแค่ชั่วโมงเดียวเองเนี่ย
มาเชีย
เนี่ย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 
โอ้ โมมากเลยพี่น้อง
โอ้ยอะไรกันตั้งแต่ผู้ชม
โอ้ยิงตั้งชั่วโมงครึ่ง
พอดีเขาเขาต้องคนเขาต้องคนรวมกันลูกเอได้พอดี
เหนื่อย
ต้องหลุมหนึ่งที่กัน เสมอต้องหลุมหนึ่งอะ
อ่ะ
แพ้
เหนื่อยครับวันนี้ เออ แต่ยังไม่จบครับ เดี๋ยวไปดูช็อตซ้ำปลาใหญ่กันเลยครับ งานเดิมครับคน เหมือนเดิมครับ
ไปเลย
เดี๋ยวไปดูดูช็อต ยี่สกไทยครับ โค้ชเป็นคนจัดการ
สู้ค่ะ
โอเคครับ
เอาให้ลูกก้อนก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Koon Hunter ครับ
ลอยมามอๆนึง กดใส่เลยกดใส่ ยานตะแงงมันเนี่ยมันบ่อาดีเก็บแต่ภาพหนึ่งภาพไปทึ่งหนึ่งเอ้ยว่า
ฟังเขา เล่าประสบการณ์กับก่อนครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ครับโอ้
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
ย เดี๋ยวลงไปซ้ำครับโอ้ย
ยี่สกไทย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปซ้ำเลยนะครับเนี่ย โอ้ยอะไรกันนักหนาท่านผู้ชม
โอ้ยพี่น้อง
เฮ้ย โอ้ยเข้าหรือเปล่าเนี่ยหัวปูปูหนึ่ง โอ้เก็บแต่ภาคเลย
โอ้เดี๋ยวลอยน้ำมาไกลครับเหนื่อยพักเหนื่อยแป๊บนึงครับ
โอ้ไปซ้ำเลยไปซ้ำเลยกองซ้ำก่อน บ่ ไปซ้ำก่อนสวัสดีครับไปซ้ำก่อน นี่นะที่รอคอย
สุดยอด
นี่นะที่รอคอยอ่ะ พอแล้วบ่
โอ้ยออกมาคาเนี้ยของตัวนะ
บ่โอ
โอ้ย
้ดีนะที่รอคอยตามนี้กอง
ตอนแล้วบ่
ไงบ่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้บ่
อัพครับสิบอัพ
ตามเลยกอง ตามเลยตามเลยตามเลยความชัวร์
บอกแล้ว ใส่กลางตัวเลย
ตามก่อนตอบเลยเด้อ น่าจะไปรีวิวอยู่เหลียวไปตามเลย
มาเลย
ฮะ
ขึ้นมาเลย
ตอดปัดเลยบ่
เออ
ยิงลงบ่
เออ
โอเค
เน้นๆ
เดี๋ยวให้ตามก่อน อันนี้ยิงนำกัน
เปิดกล้องเลยเด้อกล้อง
อันนี้บ่อันขาอยู่ขี้ย่าบ่อยู่ตรงโล่งบ่อยู่นะ
อ่าหน่อยหนึ่ง
เอาหอยแม่กอกก็ขึ้นมาแน่หอยแม่ โอ
โอ้ยี่สิ้บหรือเปล่า โอ้แกของนิดว่ะ
เอาดีกล้องเอาดีกล้อง ทำจะกล้องนี้ ปดกิบกันปดกิบกัน
ได้ยินกันทุกคนครับพี่น้อง ครับว้า
ยอดเลยอ่ะ
อ้าว โอ
โอ้ย้
ยอะไรกันนักกันหนา
กิโลเนี่ยผมว่าเนี่ย
เขาจับยังเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยกองโชว์หน่อย
โอ้เดี๋ยวเอาขึ้นยังไม่ได้ครับ แรงมันยังเยอะอยู่ครับ
ดูกันยาวๆเลยครับ
โอ้ ดูจากเขียดครับ
เออ
เห็นหาทำเหรอ
นี่ครับ
โอ้โหเขามาเรียกอ่ะเขาอยู่นะคือว่าเข้าหน่อยเดี๋ยว
โอ้ปวดมาแล้วปวดมาแล้วนะปวดมาแล้วนะ
ฮะ
ผมปวดมาแล้วนะ
ห้องน้อง
โอ้ย
หมดแล้ว
ถ่ายอยู่ ห้องน้องก็ไปเรียกอยู่นี่ห้องไปเรียกกูนะ
นะครับท่านผู้ชม
เออ
โอ้ย ยอดเลยอ่ะ โอ้ได้ยิงกันทุกคนครับพี่น้อง
แม่กันนี่นี่นะไอ้อุ่นเห็นกันนะ
เออ
โอ้ยิงกันทุกคนในกองโชว์หน่อยกอง
โอ้รีวิวกันนานๆเลยครับวันนี้
โชว์หน่อยกอง โอ้ยยี่สกไทย
งัดไม่ขึ้นครับ
โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยยี่สิบประมาณผมว่าเนี่ย
เออ
ถ่ายดุงอเบิด
ยี่สิบนะผมว่าเนี่ย
ปากครับดูปาก
โอ้ย ใหญ่ยักษ์อ่ะ สุดยอดเลยทีมงานโอ้
เ
งอเลย
ย
ออคนยิงครับคนยิง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
งอเลย จ้างงอเลยนะ
โอ้ยฉลองชัยเลยเรา
อย่าลืมกดกดไลค์
ไปยก ยกเลยยกเลยกล้อง
กดกดไลค์ให้เขาหน่อยครับ
เอายกเลยยกเลยยกเลยเอาโชว์หน่อย
กดไลค์หน่อย
วู้ ยอดเลยท่านผู้ชม โอ้ย
ปล่อย
วู้
โอเคครับ
โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวรีวิวกันต่อครับ
<laughs> เก็บปลาก่อนครับเก็บปลาก่อน
สุดยอดสุดยอดทีมงานก็สุดยอดเลยครับโอ้ย
โอเคครับ
ไป พอแล้วครับ